วันนี้นั่งอยู่กับพี่หนิงนะครับนักวิเคราะห์ในกลุ่มเครื่องดื่มซึ่งช่วงนี้ก็ไปอยู่ในช่วงของการ preview งบถูกไหมครับพี่หนิง
ใช่ค่ะ
วันนี้เป็นตัวอิชิตันก่อน
ใช่ค่ะ
นะอิชิตันนะครับไปดูกันซิว่างบไตรมาสที่2ที่กำลังจะประกาศออกมาเนี่ย ยังทำ high ได้ต่อเนื่องไหมหรือว่าถ้าไม่ทำ high ได้โตอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวให้พี่หนิงพูดให้ฟังครับ
ได้เลยค่ะ ขออนุญาตไปที่สไลด์นะคะ ไม่เป็นไรใช้พูดเอาก็ได้ ในไตรมาส2เนี่ยอย่างที่เราทราบกันว่ามันเป็นหน้าร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวรายได้ของอิชิตันเนี่ยยังดีอยู่ ก็คือเราประมาณว่าขึ้น 7% Q on Q แต่กำไรเนี่ยมีการลดลงเล็กน้อยนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ได้ถือว่าแย่มากลดลง 2% Q on Q เหตุผลหลักๆก็คือว่าถึงแม้ว่ารายได้จะดีเนี่ยค่าใช้จ่ายในการขายหรือว่าโปรโมทสินค้าเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นนะคะ ต้องเรียนว่า ปกติเนี่ย อิชิตันเนี่ยจะโปรโมทสินค้าในช่วงไตรมาส2เพราะว่าเป็นหน้าร้อน นะคะ ปีที่แล้วก็คล้ายๆกันกำไรโต year on year นะคะ ทีนี้ ถามว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่อง ดีหรือเปล่า เรามองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถึงกับแย่อะไร แต่ยอมรับว่า earnings เนี่ยมันอาจจะมีการผิดหวังเล็กๆนะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยเข้าใจดีอยู่แล้วว่าหน้าร้อนเนี่ยขายดี แล้วก็คาดหวังกำไรเยอะมาก แต่เราคาดว่ากำไรอาจจะน้อยลง Q on Q เล็กน้อยนะคะ แต่อิชิตันเนี่ยยังเป็นหุ้นเด่นของเราอยู่เป็น top pick แล้วก็ราคาเป้าหมาย 22 บาท แนะนำซื้อนะคะ ถ้ามองกำไรเนี่ยปีนี้เราคาดว่ากำไรเด่น นะคะ ก็คืออยู่ที่โตอยู่ที่ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ เทรดที่ประมาณ 16 เท่า ค่ะ แต่ว่าตัวไตรมาส 3 ไตรมาส 4 เนี่ยเรื่องของค่าใช้จ่ายตรงนี้ไม่น่าจะมีแล้ว นะคะก็แนะนำว่าสะสมได้อาจจะไปขึ้นอีกทีตอนอีกสักเดือน 2 เดือนนะคะหลังจากประกาศงบออกแล้วค่ะ
ครับ ทีนี้มันมีคำถามพี่หนิงคือปกติเนี่ยหุ้นเครื่องดื่มนะเขาก็จะซื้อกันไตรมาส1ไตรมาส2พอมันเข้าไตรมาสที่3เป็นหน้าฝนแบบเนี้ยมันควรจะถือต่อไหมหรือว่าแบบมันยังมีทิศทางของกำไรที่มันยังโตแรงๆได้อีกไหมหรือว่ามันก็จะพักตัวแล้วฮะในแง่ของผลประกอบการ
ในแง่ผลประกอบการเนี่ยเรามองว่าไตรมาส 3 ไม่น่าแย่ นะคะ ก็ มองว่าอาจจะใกล้เคียงกับไตรมาส 2 นะคะถ้าไปดูปีที่แล้วเนี่ยพอดีก็ไปนั่งเช็คงบดูเหมือนกัน ปีที่แล้วเนี่ยยอดขายไตรมาส 3 กับ 2 เนี่ยใกล้เคียงกัน
ครับ
นะคะ เพราะว่า ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นที่หน้าร้อนที่มันร้อนต่อเนื่องด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นปีนี้เราก็คิดว่าอาจจะใกล้เคียงกัน แล้วก็ แต่ตัว earnings เนี่ยอาจจะดี เล็กน้อยนะคะ เพราะว่า SG&A เนี่ยอาจจะ drop ลงถ้าเทียบ Q on Q ค่ะ
อืมอืมนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นในส่วนของอิชิตันสบายใจได้ถึงแม้ว่าจะเป็น
ใช่ค่ะ
ช่วง low season ซึ่งปกติเนี่ยเราก็มักจะเห็นการชะลอตัวลงของยอดขายแต่ว่าในมุมของพี่หนิงบอกว่าเอ้ยปีนี้มันจะคล้ายๆกับปีที่แล้วแหละก็คือสามารถ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
maintain ได้ทั้งรายได้แล้วก็กำไรเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
การที่จะไปกลัวว่ากำไรมันตกลงแบบเยอะๆไม่น่าจะเห็น
เราไม่น่าจะเห็นค่ะ
นะฮะน่าจะเป็นการ maintain ได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ถือหุ้นอิชิตันอยู่ก็สบายใจได้เพราะพี่หนิงบอกว่าเฮ้ย
ค่ะ
PE ไม่ได้แพงนะ ฮะถ้าไปเทียบกับตัวอื่นนี่
ค่ะ
PE 20 20 25 เท่าแต่ตัวนี้เท่าไหร่นะครับพี่หนิง
ค่ะ ประมาณ 16 เท่าค่ะ
16 เท่า
แล้วก็ Dividend Yield เนี่ยอยู่ที่ 6% นะคะ
อืม
เหตุผลที่ Dividend Yield เนี่ยเยอะเพราะว่า Payout ของเขาค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะคะ ประมาณ 100% แล้วก็ Capex เนี่ยน้อย
อืม
นะคะ มี EBITDA ซึ่งสูงกว่า Capex พอสมควรค่ะ
ครับอ่ะนะครับอันนี้คือในส่วนของอิชิตันนะครับแนะนำซื้อให้ราคาเป้าหมายครับพี่หนิงครับ
22 บาทค่ะ เป็นหุ้นเด่นของเรา
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณ คร
สัวัสดีค่ะ
บ